สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ ฟอร์ด ช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขาย ฟอร์ด พระประแดงนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพามาดูนะคะ รุ่นที่ขายดีของ ฟอร์ด นะคะ ราคาไม่แรงนะคะ แต่งเบาๆนะคะสำหรับคันด้านข้างคันนี้เลยค่ะ เป็นตัวกระบะ Ranger นะคะ ตัวนี้เป็น 4 ประตูรุ่น XLT นะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาจัดจำหน่ายนะคะ จะอยู่ที่ 934,000 บาทนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะแรงม้าจะอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชุดแต่งเลยค่ะว่านุ้ยแต่งอะไรให้ลูกค้ากันไปบ้างนะคะ เริ่มกันที่กระจังหน้าเลยนะคะสำหรับกระจังหน้านะคะนุ้ยได้เปลี่ยนนะคะ เป็นตัวฟอนต์ตัวหนังสือ FORD นะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ ยาวมาถึง ตรงไฟเลยนะคะ พร้อมกับตัวไฟสิวนะคะ มีมาให้นะคะ 3 จุดนะคะ แล้วตะแกรงนะคะจะเป็นแบบรังผึ้งนะคะและในรุ่น XLT นะคะ ตัวไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าอัตโนมัติแล้วนะคะ ตัวไฟหน้าเป็นแบบ LED นะคะ พร้อมกับตัวไฟ Daylight นะคะ เป็นแบบ C-Cam นะคะ ไฟวิ่งกลางวันนะคะนุ้ยได้ใส่ตัวครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ และในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้นะคะ มีมาให้นะคะ จากโรงงานนะคะ พร้อมใช้งานเลย ตัวไฟตัดหมอกนะคะ เขาจะครอบด้วยตัวโครเมียมนะคะ และที่ด้านล่างนะคะสำหรับด้านล่างนะคะ ตัวหูลากจูงนะคะ ตัวนี้นะคะ เรามีมาให้จากโรงงานนะคะ 1 จุดนะคะ มาที่คิ้วล้อเลยค่ะสำหรับตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อ 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ หมุดจะเป็นสีเงินนะคะ คิ้วล้อเราไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ เราจะยึดที่ด้านล่างนะคะ อันนี้รับรองว่าไม่หลุดแน่นอนนะคะ และมาในส่วนของตัวแม็กยางเลยค่ะสำหรับตัวแม็กยางตัวนี้นะคะเป็นแม็กขนาดขอบ 18 นะคะ มาพร้อมกับตัวยางมอนเตอร์นะคะ สเปคยางนะคะ 265/60 R18 นะคะ เป็นยาง AT นะคะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะ และสำหรับรุ่น XLT นะคะ ตัวกระจกมองข้างของเขานะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวให้อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวลายสติกเกอร์ด้านข้างตัวนี้นะคะ นุ้ยมีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 40 ลายนะคะ นี้ลูกค้าเลือกเป็นคำว่า Ranger นะคะ และตัวคิ้วกันศาสตร์ค่ะ เป็นสีดำนะคะ และสำหรับตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ ตัวนี้นะคะ นุ้ยติดให้ลูกค้าทุกคันเลยนะคะ ที่ออกรถกับนุ้ยนะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ ระบบกุญแจเขาจะเป็นกุญแจ Smart Keyless นะคะ แล้วก็เป็นระบบ Push Start นะคะสำหรับข้อดีของตัวกุญแจ Smart Keyless นะคะ เวลาที่เรา เปิดรถหรือว่าปิดรถนะคะ เราไม่ต้องควักกุญแจออกมาเลยนะคะ แค่มีกุญแจอยู่ในตัวนะคะ เราแค่แตะนะคะ เพื่อล็อกรถและเปิดก็คือเอามือล้วงเข้าไปนะคะ มาที่ด้านหลังเลยค่ะ สำหรับรุ่น Next Gen นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวโช้คของเขานะคะ จะอยู่ที่นอกแชสซีนะคะ อันนี้จะช่วยในเรื่องของการเกาะถนนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และตัวขอบ liner ตัวนี้นะคะ เราติดมาให้นะคะจากโรงงานนะคะ พร้อมกับตัวช่องต่ออุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ มีมาให้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะติดตั้งตัว roll bar เพิ่มเติมนะคะ และตัวที่เหยียบขึ้นกระบะด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีในรุ่น XLT ขึ้นไปนะคะ มาที่ตัวไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายตัวนี้นะคะนุ้ยได้ใส่ตัวครอบไฟท้ายนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ และตัวลายสติกเกอร์นะคะ เราสาดโคนนะคะ มาให้ที่ฝาท้ายด้วยนะคะสำหรับตัวไฟเบรกนะคะ เราย้ายมาอยู่ที่ฝาท้ายแล้วนะคะสำหรับรุ่น Next Gen นะคะ และตัวโลโก้นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีกล้องถอยหลังนะคะ มาให้นะคะ จากโรงงานด้วยนะคะ และตัวปั๊มนูนนะคะคำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้นะคะที่มีมาให้นะคะ แต่ถ้าหากลูกค้านะคะ อยากเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวหนังสือนะคะ สามารถติดสติกเกอร์นะคะ หรือว่าตัวแผ่นอะคริลิกนะคะ เข้าไปได้นะคะ และสำหรับตัวกันชนท้ายตัวนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ โอเคค่ะนุ้ยพามาดูนะคะ ตัวชุดแต่งรอบคันนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาไปดูด้านในนะคะ ว่าตัวนี้นะคะ นุ้ยได้อัปเกรดอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ด้านในกันต่อเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะนุ้ยได้อัปเกรดนะคะ เป็นตัวเบาะหนังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เริ่มกันที่แผงประตูเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงแผงนะคะนุ้ยได้เปลี่ยนนะคะ เป็นตัวเบาะหนังให้ด้วยนะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวกระจกนะคะจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ เป็นแบบ one touch นะคะ และกระจกมองข้างนะคะ จะปรับแบบพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของตัวระบบล็อกนะคะ ของเราจะเป็นแบบ central lock นะคะ และที่ด้านล่างค่ะตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวเปิดปิดไฟหน้านะคะ อัตโนมัติด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ระบบ Push Start ค่ะ และสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีปุ่มนะคะ ควบคุมนะคะสำหรับตัวหน้าจอกลางและหน้าจอดิจิตอลนะคะ และตัวพวงมาลัยนะคะ ยังสามารถปรับได้ทั้งหมด 4 ทิศทางนะคะ และจอดิจิตอลนะคะ ขนาด 8 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอ Sync 4A นะคะ ตัวนี้นะคะ ขนาดใหญ่นะคะ สำหรับตัวหน้าจอ Sync 4A นะคะ นอกจากจะเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะคะ เรายังสามารถเชื่อมต่อกับตัว Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ และยังมีระบบ Ford Pass Connect นะคะ มาให้จากทาง Ford ด้วยนะคะ และมาที่ด้านล่างค่ะ ด้านล่างนะคะจะมีตัวแท่นชาร์จไร้สายนะคะ และช่องเสียบสายนะคะ USB นะคะ แบบ Type A และ Type C มาให้ด้วยนะคะ และมีปุ่มนะคะ โหมดการขับขี่นะคะ มาให้ด้วยนะคะ ทางด้านนี้นะคะ ของเรานะคะจะมีทั้งหมด 4 โหมดนะคะสำหรับโหมดการขับขี่นะคะ แล้วก็ตัว Traction Control นะคะ มาให้ด้วยนะคะ มาดูที่ตัวเบาะเลยค่ะสำหรับเบาะนะคะ ตัวนี้นะคะได้อัปเกรดนะคะ เป็นตัวเบาะหนังนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับสีด้ายและสีเบาะนะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะ พร้อมปักคำว่า Next Gen Ranger นะคะ ที่ตัวพนักพิงด้วยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนุ้ยพาดูชุดแต่งนะคะ แล้วก็ภายในนะคะของเจ้าตัว XLT นะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะคะ หรือว่าการแต่งรถนะคะ หรือว่าการจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์ 0649626992 นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะทิ้งเบอร์และ ID Line ไว้ให้ในคลิปด้วยนะคะ และทุกการโอนเงินนะคะของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินจองหรือว่าเงินดาวน์นะคะ ของเรานะคะ โอนเข้าบัญชีบริษัทนะคะ รับรองปลอดภัย 100% แน่นอนนะคะ และลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ต้องการออกรถกับนุ้ยนะคะ นุ้ยมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ